ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้โซนไม่ใช่วันนี้วันนี้อยู่กับ Porsche nakhun gamer นะ ประเด็นแล้ว
เราจะขึ้นไปถึงข้างบนได้หรือไม่ เราจะขึ้นไปถึง
ก็ต้องอีก
ตรงไหน เราก็มาดูกันนะครับผม
ซึ่งคุณโดนมาหลายประเด็นแล้ว ก็ต้องอีก ซึ่งในตอนซึ่งในในตอนนี้มันก็จะมีซูเปอร์ฮีโร่ด้วยนะฮะ
ไหนดีกว่ากันนะครับ
ตอนนี้มันอัปเดตใหม่นะครับ กัปตันอันนี้เอาไว้ฝึก ไปด่านข้างบนสุด สามสอง
ให้ให้ให้ล็อกหน้าจอพอด มึงไม่เชื่อมึงดู Thank you for me เพื่ออะไรวะ
เออ ตบก็ตายดิ ต้องล็อกต่อ
No! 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 No!
กูล็อกหน้าจอแล้วไม่ได้ช่วยเลยเลยอ่ะ ไม่รู้ ยังไม่เห็นเลยจะให้ดูยังไงไหนอ่ะ เฮ้ย ตก ตายไม่ต้องละ
พอสมันอัปเดตว่ะ โอ้ยพอสไม่
ถ้าเกิดว่ากูไม่รักมึงนะ กูต่อยมึงไปแล้ว แต่กูรักมึงไงกูเลยไม่ต่อย
โคตรยากไอ้ย่า
คุณกัปตันครับ เดี๋ยวเราจะไปเสียเวลาตรงนั้นเลยดีกว่าแล้วดูดีกว่า
เราจะไม่เสียเวลาเลยละกัน เราจะไปเอามือตบสีเขียวมาให้ได้ใช่ไหมครับคุณพอส
นั่นเรนโบว์ไม่ใช่เหรอท่านไม่ใช่เหรอท่าน
แลนโบเหรอ ไม่ใช่เขียวเหรอวะ
มัน
เอ้าเชี่ยมันอัปเดต
เรน
มันอัปเดตใหม่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เรน
อ๋อโอเคครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วนะ
คุณกัปตันครับ
ครับ
ผมอยากถามคุณกัปตันว่าในใน ในตอนที่เราเล่นอยู่นี้ถ้าเราตกลงไปมันมีซูเปอร์ฮีโร่ไปตามเราไหมครับ
ก็ต้องมีอยู่แล้ว
ฉัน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 ก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันฉันฉัน
ครับซูเปอร์ฮีโร่นะก็สมมตินะครับเอ้ยถ้าสมมตินะครับเราตกลงไปแบบนี้ มันก็จะมีซูเปอร์ฮีโร่ลงไปนะครับถ้าสมมติอ่ะผมหล่นลงไปตรงนี้ ซูเปอร์ฮีโร่ก็อ่ะเอา พอถ่ายไปไหนวะ
นี่อยู่หลังกำแพงนี่
อ๋อถ้าสมมตินะครับพอสผมหล่นลงไป เราก็จะมีซูเปอร์ฮีโร่นะก็คือกระโดดปื้วเป็นแบบนี้นะครับ
งั้นงั้นงั้น
อ้าว
อ้าว
รอ ตรงนั้นเลยครับคุณพอส
งั้นงั้นงั้น อ้าว อ้าวไม่มีซูเปอร์ฮีโร่รวมนายแน่นอน
ยังไง ได้ยังไง มึงมาได้ยังไง
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ชื่อฉัน มันไม่ใช่ตบทองแล้วเป็นตบใหม่แล้ว
อะไรวะ ตบตบหน้า มึงอะเอ้ยไม่ใช่ โอเคเราจะมาเราจะมาเอาตบทองกันเอ้ยตบตบอะไรก็ไม่รู้นะครับให้
มัน ไปชูชูเนี่ยกดรู้สึกว่า
นิ่งไว้
ได้นะครับ
ผมว่าอย่าเสียเวลาเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเออ เออว่ะไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
เดี๋ยวเราไปดูคุณกัปตัน
โอเคครับผม เราจะไม่มีการเสียเวลาผมจะลองเล่นก่อนนะครับแบบไม่ล็อกหน้าจอทุกคนว่าเล่นได้ไหม
ได้จะเล่นได้แหละ
สำหรับผมนี่ล็อกไม่ล็อกหน้าจอผมไม่ถนัดเลยนะครับ ผมว่าผมล็อกหน้าจอน่ะดีละ
กูไม่ล็อกหน้าจอตลอดอะถามถามท่านผู้ชมได้ยกเว้นบ็อกฟุต
นี่
เฮ้ยโอ้โห
มาดิ
กัปตันเราต้องเราต้องรอให้มันต่อก่อนแล้วจากนั้นเราค่อยเดินมา
มาดิ
ลงมานี่
เออขอบ
แกไม่รอดแน่
เรื่องไม่ต้องห่วงนะครับนี่คือซูเปอร์ฮีโร่
คุณกัปตันครับเราได้เลยครับ หาคุณกับ
ซูเปอร์ฮีโร่มาแล้วจ้า
อุ้ยโอ้โห
มาได้
กัปตันจำได้ไหม
ฮะ
ตีปุ๊บหล่นปั๊บ
เออพอด
อะไร
ดูนี่ดูนี่ ไม่รู้ฉันจะทำได้ป่ะนะ
อะ
เฮ้ย
อุ้ย
ได้ว่ะได้ว่ะ
ทำยังไงนะ เฮ้ย
สะบัดหน้าจอ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
แต่ที่เราแยกทำอย่างนี้ได้เราทำอย่างนี้ได้
ฉันทำไม่ค่อยได้อะฉันทำได้แค่ครั้งเดียว ปะปะปะโอเคเราไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะไปขึ้นข้างบนกันเลยนะครับ
ไปเลย ว้า ผมได้ยกเว้นบ็อกฟุต เฮ้ยโอ้โห กัปตันเราต้องเราต้องรอให้มันต่อก่อนแล้วจากนั้นเราค่อยเดินมา ไปเลย ว้า คุณกัปตันครับไม่ต้องมาลงมาตามผมครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปโดยที่คุณกัปตันไม่ลงมา
โอเค ตอนนี้เราก็ อยู่สีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ยอมยอมยอมจะบดบอ
จะลองเล่นแบบไอ้นี่มั่ง
ล็อกหน้าจอขอลองเล่นหน่อย
ไม่ล็อกไม่ล็อก ลองเล่นแบบไม่ล็อกหน้าจอนะครับ มาดูกันว่าผมจะถนัดหรือไม่
ล็อกหน้าจอก็ไม่น่าง่าย
โอเคตอนนี้เราก็มาสีอะไรวะ น้ำตาลเนาะพอด
ใช่
โอเค ตอนนี้ผมมาสีน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
หรือเปล่าอ่ะ ฮะว่าไงนะ ให้ลงมาตามหน่อยเหรอเพิ่งอยู่สีเขียวเนี่ย
เอ้ย แม่งหล่นมาต่อหน้ากูเลย มึงบอกสีเขียวใช่ไหม
เออ
ไอ้เหี้ยตัวสีเขียวแม่งหล่นลงมา พอดอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงสีเขียว
มึงลองกระโดดมาตรงนี้
มันจะมีตัวในตัวเนี่ย
โดดมาอีกกระโดดมาอีก มาอีก มาอีก มาไอ้ตรงที่มันกระโดดเป็นชั้นแบบเนี้ย
อ๋อ อ่ะถึงแล้ว
โอเคตอนนี้พอดก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะ
เว้ยตัว
เดี๋ยวเราก็จะมีซูเปอร์ฮีโร่ ดิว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 ดาราดิวดิวดิว
เว้ยตัว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคตอนนี้
ฉันไม่มีหรอก
เราก็มาสีน้ำตาลกับ คุณพอสเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ผู้ที่ผู้ที่เขาหกร้อยคนที่ที่ตาม
โอเค อย่าลืมติดตามช่องผมด้วย
ใช่ไอ้ไอ้ช่องนี้มันดีมากครับโปรโมทดี
เออผม
บริการดีด้วย
ผมยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกหรือเปล่าเนาะ
แรกชัวร์ครับตอนนี้
เอ้ยเหี้ย
ท่านมันเกินหกนาทีแล้วไหม
เออว่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมอาจจะมาได้แค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผู้ขอตัวลาไปเท่านี้นะครับผมไปแล้วครับไป
บายบาย